นี่เข้ามา งานออนไลน์นี่ไม่ใช่ตั้งใจว่าจะมาถ่ายคลิป เล่นแบบนี้นะ นี่เข้ามาเพื่อความเหงานะคะ พอดี นะคะพ่อบ้านเขาทิ้งเราไปนะคะเขาไปอยู่บนสวรรค์เขายังไม่กลับมา ก็เลย มันก็เลยมาบอกเกิดความเหงานะคะ บอกเกิดความเหงา แล้วเราจะทำยังไงก็แล้วเราไม่เคยไปรับจ้างเขาด้วยดูยอดผัก ดู เห็นปะ ทีนี้ เราก็เลยหันมา เล่นนะคะเล่นแบบสนุกสนุกเลยแหละนะ เล่นแบบสนุกเล่นมั่งนั่นนู่นนี่มั่งนะคะ ถ่ายคลิปเล่นเต้นเล่นรำเล่นเพลงนะคลายเหงา แล้วก็มาเปิดเล่นมาเปิดขำเจ้าของนะ ทีนี้ มันก็เลย ไปเห็นปูรู ท่านหนึ่ง เห็นปูรูท่านหนึ่งเขาขึ้นมาบอกว่า เฟซบุ๊กมีรายได้แล้วนะ สวยปะ เฟซบุ๊กมีรายได้แล้วนะ เอ้า มีรายได้แบบไหนเราก็เข้าไปฟัง เขาให้แต่ก่อนก็ต้องให้มีผู้ติดตามใช่ไหม มีผู้ติดตามยอดไลค์ยอดแชร์อะไรของเขานั่นแหละ ก็เลยเอามาลองเล่นเอามาลองเล่น เอามาลองเล่นพอดี ถ่าย นิดมาถ่ายของ Facebook อ่ะ5 วันนี้ผ่านการสร้างรายได้นะโอ้ยดีใจมากเลย นะดีใจมากนะวิ่งอยู่กลางไร่แบกจอบ แบกจอบอยู่กลางไร่ วิ่ง เล่นลงมานะยังไม่รู้จักคำว่าเครื่องบอกเครื่องมือนะยังไม่รู้จักเครื่องมือการสร้างรายได้เลยนะ พอดีเขาแกล้งมานะได้ยินปูรูท่านนั้นนะแต่ว่า พอดี เครื่องมือการสร้างรายได้นี่ยังไม่รู้เลยนะว่ามันเป็นยังไงทำยังไงนะ ไม่รู้เลยในจุดนั้น พอดี ดีใจมากทีนี้ อุ้ย มาถึงคลิปเรียว มาถึงเรียว6 วันนะ6 วันเขาแกล้งมาว่าคุณมี สร้างรายได้จากคลิปเรียว เฟซบุ๊ก5 วันโอ้โห ดีใจเต้นกระโดดโลดเต้นนายอยู่กลางไร่นะทำไร่มันนะ ทำไร่มัน ทีนี้ไอ้แชร์ก็ไม่เป็นจะกดคอมเมนต์เพื่อนนั่นนู่นนี่ก็ไม่เป็นก็มันแค่ไม่กี่วันใช่ปะ แต่นิดนะถ่ายวันหนึ่งเป็น10นะเพราะว่านั่งอยู่เฉยๆอ่ะมันไม่รู้จะทำยังไงนะมันซีเรียสจะมากกว่านะ เพราะว่าทุกสิ่งอย่างนะเรา เราถือว่าผู้หญิงเนี่ย เราขาดผู้นำไปเนี่ยเรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่นี่มันก็ลำบากนะ ลำบากนะคะ ถ้าไม่เข้าใจในงานจริงๆเนี่ยลำบากบอกว่าลำบากเลยแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจในประสบการณ์ที่เราได้มานะ บอกว่าลำบากสุดเอาไม่รอดนะฮะ นี่ต้องมารับภาระทุกสิ่งอย่างนะรถทงรถไถบ้านโบนบ้านนู่นสารพัดเลยนะ พอดี อ้าวได้ผ่านการสร้างรายได้เสร็จ ดีใจมากเลยทีนี้ มาขยันสร้างงานทีนี้เขาบอกว่า เขามาบอกอีกอะว่าการไลฟ์ 60,000 นาทีเนี่ย ผ่านยาก นิดเชื่อป่ะนิดมาตั้งไลฟ์ 60,000 นาทีอะวันละ4 ชั่วโมง เช้า2 ชั่วโมง นะคะตอนเช้าก็ไป9 โมง 10 โมงเนี่ยนิดวันละ2 ชั่วโมงแล้วก็ตอนเย็น เนาะไปถึง2 ทุ่มอะก็วันละ2 ชั่วโมงเป็นวันละ4 ชั่วโมง โอ้โห เดินออกจากห้องไลฟ์นะแต่มันก็ ในใจเราไม่มีอะไร ฉันต้องทำให้ได้ฉันต้องมีรายได้ในออนไลน์ให้ได้เพราะว่าเราไม่มีความรู้ใช่ไหม เราไม่มีการศึกษาเราแค่ กรรมกรแบกหามเนี่ย จะทำยังไงฉันจะทำยังไงฉันจะมีรายได้จาก Facebook ฉันจะทำมี ยังไงจะมีรายได้จากไอ้ คลิป ตั้งใจแล้วที่นี่โอ้โห ทำไม่บรรยะบรรยังเลยไม่มีเวลาจะเข้าไป หาญาติพี่น้องไม่มีเวลาจะเข้าไปไหนเลยนะเชื่อไหม เพราะว่านี่ตั้งใจตรงนี้จริงๆ พอดีมาผ่าน รายได้มาผ่านนั่นโอ้โหดีใจ เชื่อไหม นิดไม่เคยขาดส่งงานเลยนะคะนิดไม่เคยขาดส่งงานเลย แม้ว่านิดจะอยู่ในสถานะใดๆไปอยู่ แห่งหนตำบลใดก็ช่าง นิดต้องมีคลิปส่งถ้าสมมติว่าอย่างเมื่อวานเนี้ยอย่างนิดไปทำไปวัดใช่ไหมนิดไปจำศีลนะ เขาบอกว่าไปเอานาบุญให้เจ้าของไปสร้างบุญอันนี้ส่งให้เจ้าของ นิดก็ต้องสร้างตั้งแต่ตอนเย็น ถ่ายคลิปไว้แต่ตอนเย็นเลยนะคะ ตื่นเช้ามาทำกิจวัตร ทำงานนั่นนี่เสร็จ ก็ส่งคลิป เห็นไหม ก็ส่งคลิป ความตั้งใจของเรานี่มันสุดยอดจริงๆนี่บอกว่านิดบอกว่าไม่มีงานไหนที่จะมาง่ายเท่ากับงานเรามาเป็น creator แต่นะคะ เราต้องเรียนรู้นะคะกับกูรูทุกท่านนะคะเข้าไปศึกษาหาความรู้ เราดูคลิปเขาเงี้ยเราก็มีความรู้นะคะมีความรู้แล้วเอามาต่อยอดการสร้างคลิปนะคะ เอามาต่อยอดการสร้างคลิปเราจะทำแนวทางใดนะคะเอามาผสมผสานกันนะคะแต่แนวทางคลิปตลกของนิดไม่ผ่านนะนิดไม่ผ่านแต่นิดก็อยากเอาออกมา นิดก็อยากทำ นะ นิดก็อยากทำเอามาเป็นหลายๆอย่างนะคะนี่คือบอกเกิดการสร้างรายได้ จากคลิปเรียวจาก Facebook นะคะ ขอให้เราขยัน ขยันเท่านั้นขยันและอดทนมากเลย เพราะงานตรงนี้ไม่รู้เลยว่าใครจะสำเร็จเมื่อไหร่ ใครจะจ่ายเงินเรา จะจ่ายจริงไหมอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าไม่เห็นความสำเร็จนี่บอกว่าท้อมากเลยนะ ท้อมากเลย แต่นะคะ ทั้งเนี่ยต้องขยันนะคะ ที่นิดมีประสบการณ์เนี่ยเราต้องขยันเข้าไปหาเพื่อนนะคะ แล้วเพื่อนเราไม่ต้องไปเรียกร้องหานะคะ ขอให้คอนเทนต์เราออกมานะคะ ขอให้เรามีคอนเทนต์ออกมา เพื่อนตามเรามาเองนะคะ ไหลมายังนะเพื่อนจะตามมาเรามาเอง ทุกคนที่เข้ามาในนี้นะคะ มาสร้างรายได้ทั้งนั้น มาสร้างรายได้จากแพลตฟอร์มกันทั้งนั้น ขยันอดทนความอดทนความอึดเนี่ย มากจริงๆนะคะ คนที่เขาสำเร็จอะ แต่ก่อนเขาก็คงอดทนเหมือนเรานี่แหละเนาะนะ ทีนี้ดีหน่อยนึง เรามารีบคว้างานตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวนี้จะแบ่งปันประสบการณ์นะคะ เอาไปต่อยอดนะคะ ถ้าท่านใดอยากจะหารายได้เสริมนะคะ อยากไปต่อยอดนะคะ ยินดีชี้แนะนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย